พูดถึงงาน CeraVe วันนี้หน่อยครับ
ครับผมวันนี้ก็มาที่เมกะบางนาพร้อมกับพรีเซนเตอร์ของ CeraVe นะครับคุณโฟนณัฐวัฒน์นะครับผมแล้วก็ เพื่อนพี่หมอนะครับผม หมอจิมนะครับก็มาช่วยร่วมทัพกันที่เมกะบางนาก็พรุ่งนี้จัดงานเป็นวันสุดท้ายนะครับผมก็ใครที่อยากจะมาชื่นชมก็สามารถแวะมาที่บูธของ CeraVe กันได้นะครับ
วันนี้เป็นไงครับพิชิตผิวได้ยังได้ดียังไงบ้าง
โอ้วันนี้ CeraVe ก็ถือว่าเป็นงาน launch แล้วกันเนาะเป็นงาน launch ตัวใหม่นะครับที่เป็นมอยเจอไรเซอร์ที่เขาไม่ได้ปรับสูตรมานานมากแล้วนะครับซึ่งรอบนี้เนี่ยก็เพิ่มไฮโดรยูเรียไป 5% นะครับผมแล้วก็อยู่ได้ชุ่มชื่นนานถึง 72 ชั่วโมงนะครับก็บอกเลยว่าสำหรับอากาศตอนนี้ก็เหมาะมากๆเลยก็ลองไปใช้กันดูนะครับ
เป็นไงภูวินได้ลองใช้แล้วเพราะเราก็เป็นคนแพ้ง่ายเหมือนกันเนาะ
ครับผมก็ลองใช้แล้วผิวรู้สึกว่าตัวเนื้อครีมเนี่ยบางเบามากรอบนี้แล้วรู้สึกว่าเหมาะกับ ยิ่งเฉพาะแบบผู้ชายอย่างผมที่ไม่ชอบทาครีมก็ยิ่งเหมาะเลยนะครับผมก็ลองไปใช้กันได้ครับ
วันนี้มาล่าสุดได้เจอลูกสักที
ครับผมลูกคลอดมาแล้ว
มาเหมือนพ่อแม่
คลอดมาจากโรงงานผ้าแล้ว
แรงมาก
ก็ตอนแรกยังไม่ทอ ยังเป็นแบบเขาเรียกว่าเศษผ้าอยู่ที่ไหนไม่รู้เหมือนกันแต่ว่าตอนนี้ทอออกมาเป็นน้องแล้ว
แต่ลูกเห็นลูกแล้วรู้สึกว่าเหมือนเรา
ครับผม
องค์ประกอบโดยรวมดูเหมือนหมดเลยนะ
เหมือนท่านครับ
เหมือนท่านเนาะ
เหมือนท่านครับ
เพียวความ
เหมือนท่านปอนครับผมใช่ครับ
แต่เปิดมาก็คืออลังการนะเพราะเป็นเด็กที่มีสัมมาคารวะสุดๆ
ผมแน่นอนครับผมความมารยาทดีงามได้มาจากพ่อครับ
ก้มลงกราบ
มารยาทดีงามต้องสอนตั้งแต่เด็กถ้าไม่มีถือว่า ผิดที่ผู้ปกครอง
แล้วก็ลูกหน้ามืดบ้างไหมคะเวลาลูก ลงไปรวดเร็ว
อันนั้นไม่ทราบครับผมต้องถามลูกซึ่งยังไม่ถามเพราะว่าสอนแต่มารยาท
แล้วสรุปลูกเรียกคุณว่าอะไรคะวันนั้นคุณไปอย่างเนี้ย
เรียกว่าพ่อแหละ เรียกพ่อแหละมีพ่อกับท่าน มีสองคน ใช่ผมได้ข่าวว่าของเพื่อนๆพี่ๆก็มีแบบหลายชื่อให้เรียกเหมือนกัน
พ่อกับป้า
มีป้าป่า
เราจะผลักดันลูกไงบ้างคะหลายๆคนผลักดันให้ลูกรับอีเวนต์แล้วนะตอนนี้ว่าพ่อเริ่มกลัวกันแล้ว
โอ้ อันนั้นอยู่ที่ หัวหน้าครอบครัวครับ หัวหน้าครอบครัว GMMTV ครับผม อยู่ที่ หัวหน้าคุมสี
ก็รับงานไปช่วย
ก็รับงานกันไปใช่แต่ก็ดีก็รู้สึกว่า ตอนแรกนั่งคุยกันว่าแบบมีน้องๆมาก็ดีก็จะแบบแบ่งเบาความเหนื่อยเวลาออกไปทำงานพวกเราทีแต่ว่าพอเริ่มออกสักครั้งสองครั้งทุกคนเริ่มพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าเอ๊ะ
เริ่มจะแย่
กูว่าเริ่มไม่ใช่แล้วมันไม่ได้เหนื่อยน้อยลงอ่ะมันเหนื่อยมากขึ้นว่ะแต่ว่าสนุกสนุกเป็นสีสันครับผม
ก็ enjoy ดี
ใช่
มา part ซีรีส์มากค่ะ
ครับผม
เอาซีรีส์ไหนก่อนดีเอาของ
เอาซีรีส์ไหนก่อน
อ่ะ test ก่อน test ก่อนอ่ะ test ใกล้ on แล้วลูก
ครับ เช็คก่อน ทำงานทำงาน
ใช่ไหมทำงานก่อน
ทำงานก่อนทำงานก่อน
อ่ะ test ปล่อยโปสเตอร์ออกมาแล้ว เออ แล้ว teaser ยังไงดี
ครับผมก็ <laughs> รีบปล่อยเนาะ
รีบปล่อยเนาะเห็นละ
ก็มีอุบัติเหตุนิดๆหน่อยๆครับผมแต่ว่า
ไม่เป็นไรรอได้ของดี
ไม่เป็นไร
ได้
ของดีอยู่แล้วปล่อยมาเมื่อไหร่ก็ได้ครับผมก็ โปสเตอร์แรกปล่อยไปแล้วครับผมแล้วก็โปสเตอร์2ก็ปล่อยไปแล้วเหมือนกันนะครับเป็น release plan นะครับก็เดี๋ยวจะได้ดู sneak peek จากตัวซีรีส์นะครับในวันที่2นะครับผมได้ดู trailer ตัวแรกในวันที่4นะครับแล้วก็มี trailer ตัวที่2ภายในอีก 2-3 อาทิตย์นะครับผมก็ฝากติดตามด้วยก่อนที่จะเข้าสู่ซีรีส์จริงๆนะครับผมก็บอกเลยว่า ดุเดือดแล้วก็
เขาบอกว่าที่สุดเลยนะ
มีมวล อะไรนะ
เขาบอกว่าที่สุดเลยนะเรื่องเนี้ย
ที่สุดคือ เรื่องนี้ที่สุดใช่ไหมครับผม
เรื่องนี้ที่สุด
เรื่องนี้ที่สุดเลยใช่ไหม
เราก็ที่สุดหรือเปล่า
ที่สุดในเรื่องไหนครับผม
ที่สุดในทุกๆเรื่อง
เป็นคนดีครับ ใช่ครับ เป็นคนดีช่วย เอาเนี่ยไม่เชื่อกันแล้ว เป็นคนดีครับ
ดีเซล
จิตใจดีครับผมเพียงแค่ว่าอาจจะอยู่ลึกนิดนึง
เออ
ภายในหรือก้นบึ้งของหัวใจ
ใช่ครับเป็นคนดีครับแต่ว่าความดีอาจจะอยู่ลึกเข้าไปแบบลึกมากๆอาจจะมองไม่เห็นเลยก็ได้
เพราะหลายๆคนบอกว่าแอบลุ้นว่าน่าจะเป็นอีกหนึ่งซีรีส์ที่แบบโอ้โหถูกใจแฟนๆแน่นอนว่าเนื้อเรื่อง ก็สุด
ถูกใจไหมถูกใจหรือไม่ถูกใจก็อีกเรื่องหนึ่งก็เดี๋ยวรอให้แฟนๆตัดสินใจเพราะว่าทุกซีรีส์ก็มีทั้งคนชอบและคนติ แล้วก็คนที่ติแบบดีๆแบบ เข้าใจได้มีเหตุผลแล้วคนที่ติแบบไม่มีเหตุผลก็มีครับผมก็ฝากติดตามกันด้วยรออ่านทุกคำตินะครับผมแล้วก็ทุกคำ ทุก feedback นะครับ
ๆก็เร็วๆนี้
ครับผมเร็วๆนี้สนุกสนุก ส่วนตัวผมว่าสนุก
ใช่สนุก
คนอื่นไม่รู้แต่ผมสนุกแล้ว
เออค่ะ Scarlet Heart ครับเป็นยังไงบ้าง
ครับ องค์ชายโฟร์พูดอะไรไปบ้างครับผมจะได้รู้ว่าผมพูดอะไรได้บ้าง
ไม่พูดอะไรเลย
อ๋อไม่พูดอะไรเลยครับผม
ไม่ได้บอกเขาไม่พูดเดี๋ยวเขาไม่พูด
อ๋อตามนั้นครับ
มาเยอะเลยครับ
อะไรนะ
เขาบอกว่าบทค่อนข้างแบบหนาเลยทีเดียว
หนาครับหนาครับผมก็ จุกๆครับ คำ เขาเรียกว่าอะไรภาษาเป็นเรื่องสำคัญและเรื่องยากครับผมก็จุกๆกันเลยครับผมก็เวลาอ่านบทกันก็มองหน้ากันแล้วก็แบบ จะเอารอดกันไหม
ห่วงที่สุดในด้านภาษา
ใครน่าเป็นห่วงที่สุดนะตอนนี้เหรอ ผมว่าองค์ชายเพิร์ธครับ
อ้าว
องค์ชายเพิร์ธน่าเป็นห่วงสุดครับ
ทำไมชื่อนี้ออกมาอีกแล้ว
เพราะ องค์ชายเพิร์ธไม่ได้มีปัญหาเรื่องภาษาครับเสียงแหบครับผม เสียงแหบวากเยอะ
เออ
สายร็อก
เออ
ก็เลยกลายเป็นคนไทย modern พูดภาษาเก่า
อ่า
ก็เลยอาจจะนิดนึงนิดนึง
แล้วเวลาอ่านบทกันมีหลุดขำไหมเพราะเมื่อกี้เขาบอกเขาหลุดขำกันเยอะเลยพอมองหน้ากันเองแล้ว
ครับผม โอ้สุดยอดครับสุดๆเลยครับผมโดยเฉพาะ เพิร์ธกับโฟร์ธครับ ไม่ ยังคิดไม่ออกเลยว่าเข้าซีนร่วมกันจะเป็นยังไงเพราะแค่อ่านบทเนี่ยเพิร์ธกับโฟร์ธนั่งตรงข้ามกันแค่มองหน้ากันก็ขำแล้วจะคุยบทสนทนากันทีนึงก็ขำแล้วก็เดี๋ยวรอว่าถ่ายจริงจะรอดกันไหมครับผม
เริ่มถ่ายจริงเมื่อไหร่คะ
เริ่มถ่ายจริง เอาจริงๆป่ะพี่ไม่รู้เหมือนกันเพราะว่า
คิวเนาะ
เขาบอกว่าเดือนที่แล้ว
แล้วพอมาเดือนนี้
ก็ไม่ได้ถ่ายมาเดือนนี้แล้วเขาก็บอกว่าเปลี่ยนมาเดือนนี้ ก็ไม่ได้ถ่าย แล้วตอนแรกเขาบอกว่าเดือนหน้าแต่ผมดูวิแววเดือนหน้าแล้วก็น่าจะยังไม่ได้ถ่ายก็เลยเดี๋ยวดูกันว่าจะได้ถ่ายเมื่อไหร่ผมก็ลุ้นอยู่เหมือนกันนะผม
อีกหนึ่งเรื่องค่ะ
ปีนี้เราซีรีส์เยอะซีรีส์เราเยอะ
ครับ
อีกหนึ่งเรื่องของคุณค่ะ
ครับผมอ๋อคุณที
เริ่มหรือยังคะ ผมก็ตอบไม่ได้ว่ายังไม่เริ่ม
จะเริ่มแล้วครับจะเริ่มแล้วล็อกคิวมาแล้วเรียบร้อย คิวลงตารางแล้วเรียบร้อยครับผมแล้วก็ ทุกอย่างเซตไว้หมดแล้วเหลือแค่ นักแสดงไปถ่ายแล้ว
เพราะเราก็คิวฮอตเนาะ จริงๆเราเจอกันบ่อยเหมือนกันนะ
มันเป็นช่วงด้วยเหรอครับผมคือมันเข้าสู่เนี่ยนอกจากองค์ชายเพิร์ก็มีองค์ชายภูวินเนี่ยแหละที่พูดไม่ชัด เข้าสู่ช่วงที่ จะต้องถ่ายทำทั้งทุกเรื่องเลยไม่ใช่แค่ Scarlet Heart กับคุณทีแต่ว่าทุกเรื่องของ GMMTV ครับผมก็ ทั้งของผมเองของโฟร์เองของพี่จิมมี่เอง ของเพื่อนๆในค่ายเองก็เข้าทยอย ถ่ายกันแล้วครับผมอย่างล่าสุดก็วินนี่สตางค์ก็เพิ่งเปิดกล้อง That Summer ไปก็จะเป็นช่วงในการถ่ายนะครับช่วงนี้ครับผม
ต้องแบบแยกสมองแยกร่างกายไงเพราะแต่ละเรื่องมันต่างกันเลย
ภาวนาครับ
ภาวนายังไง
ภาวนาครับว่าตัวเองจะรอดครับ <laughs> ไม่รู้พูดเล่นคือก็แบบ ก็ต้องทำสมาธิดีๆแล้วก็ต้องเข้าใจแต่ละตัวละครให้ดีครับผมเพราะว่าถ้าแยกแยะตั้งแต่ตัวละครไม่ได้ก็เข้าไปก็เละครับทั้งเล่นเละแล้วก็ทั้งสภาพจิตใจก็เละด้วยครับผม
แต่ได้ดูกันแน่นอน
ใช่ได้ดูแน่นอนแต่ว่า
เมื่อไหร่ไม่รู้
ค่อยๆไปทีละผลงานก่อนตอนนี้มี How to Train Your Dragon อยู่ก่อน
เข้าคิวรออยู่อีก
อาทิตย์หน้าก็ไปดูกันแล้วก็อีก2อาทิตย์ก็มาเจอกับเทสอีก แล้วก็อยู่กันได้อีกสักพักก็เดี๋ยวก็ได้คุณดูคุณทีกันแล้ว
ก็คือตลอดทั้งปีก็คือเจอหน้าภูวินยาว
ได้ ใช่ตลอดทั้งปีแล้วก็ปีหน้า หรืออีก2ปีไม่รู้เหมือนกันก็จะได้เจอสกาเลต ครับผม
เราไม่ใช่
นะ หรือจะ3ก็ได้เอาจริงผมไม่รู้พี่
เรื่องดีๆต้องรอหน่อย
ดีๆต้องรอ
ครับผม
ค่อนข้างละเอียด
ครับละเอียดที่คิวครับ
เราไม่ได้มีแค่ซีรีส์ด้วยนะเราอะ fan con ก็ประกาศออกมาแล้วว่ามีแน่ เราสองคนคอนภูวิน
ใช่ครับวันที่1พฤศจิกายนนะครับผมก็ฝากติดตามกันด้วยแล้วก็รู้สึกว่า เดี๋ยวมีอะไรสนุกสนุก ที่ผมกับปอนกำลัง คุกกันอยู่ คุกสร้างกันอยู่ให้มัน ไปนะครับ
มันเหลือภาพที่ยังไม่ได้โชว์ออกมาไหมเรากับปอน
อ๋อ
น้องก็แล้ว
มันอาจจะไม่ได้เป็นสิ่งที่ยังไม่เคยโชว์แต่ว่ามันเป็นอะไรที่พิเศษแน่นอน ครับผมแต่ต้องกลับไปคุกกันก่อนหลังบ้านครับผมคุกคีทำไอเดียกันก่อน ครับ
ต้องไปพูดคุยกันก่อน
ครับต้องไปพูดคุยกันก่อนนะครับผมแล้วก็ ต้องไป work กับทีมคอนเสิร์ตด้วยครับผม ก็เห็นวันนี้ของเพอร์เซนต้าเพิ่งขายบัตรหมดไป2รอบครับผมก็ฝากของพวกเราด้วยครับ fan con ครับ
เก็บเงินตั้งแต่วันนี้ได้เลย
ครับผม
เฮ้ยสมมติของเราขายหมดรอบนึงเราจะมาลุ้นไหม
ใช่นะฮะ
สองอะไรเงี้ยของเขาอะไรเงี้ย
โอ้อันนี้ไม่รู้เลยครับผมอยู่ที่
แฟน
GMMTV เลยครับผมไม่ได้อยู่ที่ผม
ตอบรับของแฟนๆด้วย
อยู่
กดหมดก็ว่ากันไป
มันมีหลายปัจจัยอันนี้พูดได้คือมันมีหนึ่งคือการตอบรับของแฟนๆสองคือสถานที่ด้วยว่าสถานที่ ว่างไหม <laughs> อันนี้ก็ไม่รู้อันนี้เพราะผมไม่ได้เป็นคนไปจัดการผมก็ไม่รู้จริงๆแล้วก็ ทาง GMMTV ยังไงก็ไม่รู้เหมือนกันนะผมอันนี้ก็ตอบไม่ได้จริงๆครับ อะไรนะครับ
งั้นพี่จ้างน้อง
ผม ขยายสถานที่อาจจะต้องเป็นคอนใหม่แล้ว อาจจะไม่ใช่คอนนี้แล้วแต่ว่า ก็ฝากติดตามกันด้วยครับผมแล้วก็ฝากกดบัตรกันด้วย มันไม่ได้อยู่ที่ผมอะพี่
แต่แน่นอนค่ะฝาก
สถานที่ได้หรือเปล่าก่อน
เอาเขาฝากให้ฝากเทส
เร็วฝากเทสหน่อยอยู่ที่ไหน
ครับผม ครับผมก็ฝาก Taste ด้วยนะครับดูได้บนแอป oneD นะครับผม ครับผม
เสียงกี่คำได้ไหม
ครับผม ยังอุบไว้ก่อนเพราะว่า เสียงยังไม่เข้าโรง ยังพูดไม่ได้ แล้วก็ ยากด้วยถ้าจะพูดทีหนึ่ง <laughs> แต่ว่าฝาก Taste ด้วยนะครับผมก็สามารถดูได้ที่แอป oneD นะครับแล้วก็สามารถดูกันได้วันที่ 25 มิถุนายนนี้นะครับทางช่องวัน 31 เวลา 20:30 นนะครับผมทุกวันพุธและพฤหัสนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับผมครับ